สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ในช่อง ของอันริพายโตโยต้าป้ายแดงนะคะอยู่กับเซลล์อันนะคะวันนี้นะคะอันนะคะพาลูกค้านะคะมาชมในส่วนของตัว C Cab นะคะ Prerunner นะคะตัวนี้หรือเรียกภาษาชาวบ้านนะคะว่าเป็นแคปสูงนั่นเองค่ะตัวนี้ เป็นทรงสวยแบบนี้เลยนะคะเป็น รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะของ revo ที่ขายดีมากๆนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำนะคะตัวนี้ราคานะคะของสงวนค่าตัวของน้องนะคะอยู่ที่ราคา 740,000 บาทนะคะตัวนี้ในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะทำมาแต่เครื่อง 2,400 เท่านั้นนะคะตัวนี้ในส่วนของแคปสูงนะคะจะไม่มี 2.8 นะคะลูกค้าตัวนี้นะคะทำมาด้วยกันทั้งหมด2รุ่นค่ะมีตัว entry นะคะแล้วก็ตัว Mid นะคะตัวนี้ทำมาด้วยกันทั้งหมด2รุ่นเลย วันนี้นะคะอันมีโปรโมชั่นดีๆนะคะมาฝากนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจแคปสูงนะคะ
ถอยรถป่ะ
กับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% นะคะใครๆก็ว่ามีเฉพาะ4ประตูก็แล้ว Fortuner ก็แล้ววันนี้แคปสูงเราก็มีเหมือนกันนะคะกับดอกเบี้ย 0% นะคะใครที่สนใจนะคะสามารถนะคะโทรสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ